นี่ไม่เกี่ยวกับเรื่องของการนับหัวนับขานี่เอามาเสริมให้นะครับ เขาถามว่าอะไรนะครับ เขาถามว่า A ไม่เท่ากับ B มากกว่า C ไม่น้อยกว่า D นะครับ ก็คือเรามาฝึกการเปลี่ยนเครื่องหมายก่อนถ้าเราเจอเครื่องหมายแปลกๆแบบนี้เนี่ยเครื่องหมายประหลาดนะครับถ้าเจอเครื่องหมายประหลาดแบบนี้เราต้องเปลี่ยนกลับหรือเครื่องหมายนิเสธนั่นเองนะครับหรือเครื่องหมายประหลาดพูดง่ายๆเครื่องหมายประหลาดมันไม่เคยเห็นเนาะนะครับก็เลยให้มาประหลาดนะครับ
นะครับ
โอเคนะครับมันจะกลับเครื่องหมายแบบนี้นะครับดูอันนี้ ดูนี้นะ อันนี้ก็คือไม่มากกว่านะครับไม่มากกว่า ไม่มากกว่านะครับไม่มากกว่าเวลากลับเครื่องหมายครับมันอ้าปากมาทางซ้ายใช่ไหม ถ้ามันอ้าปากมาทางซ้ายเนี่ยนะครับ ถ้าเอาขีดออกเนี่ยมันจะอ้าปากไปทางขวา นะครับ แล้วก็มันจะมีอันนี้ด้วยมันจะมีเท่ากับด้วยนะครับ เพราะฝั่งนี้ไม่มีเท่ากับนะครับฝั่งนี้ไม่มีเท่ากับนะอันนี้ก็จะกลายเป็นมีเท่ากับด้วยแบบนี้นะครับคุณลองสังเกตดูนะครับนี่ อ้าปากไปคนละทางเดิมทีอันนี้ไม่มีเครื่องหมายเท่ากับใช่ไหมครับ ตรงข้ามก็คือมีเครื่องหมายเท่ากับด้วยนะครับ อ๋อ อ่ะ มันไม่ไปให้นะครับ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับโอเคนะครับจะกลับกันแบบนี้อันนี้ก็เหมือนกันครับ อันนี้มันจะหันหน้าไปคนละทางครับก็จะหันหน้ามาทางนี้ จากเดิมมีเท่ากับอันนี้ก็จะไม่มีเท่ากับนะครับไม่มีนะครับ นี่ อันนี้หันหน้ามาฝั่งนี้ใช่ไหมครับ อันนี้ ลืมใส่ตรงนี้นะครับปึ๊บ เดี๋ยวใส่ให้เขาก่อนนะครับมันก็จะอ้าปากมาคนละทางปึ๊บจากเดิมไม่มีเครื่องหมายเท่ากับใช่ไหมอันนี้ไม่มีเครื่องหมายเท่ากับเนาะอันนี้ก็จะมีเครื่องหมายเท่ากับนะครับแบบนี้ เป็นตรงข้ามกันอยู่2อย่างครับคือ1ก็คืออ้าปากไปคนละทางนะครับ1อ้าปากไปคนละทางนะครับ2ก็คือถ้ามีสระถ้าอันนึงมีเครื่องหมายเท่ากับอันนึงจะไม่มีนะครับตรงข้ามกันนะครับโอเคผมก็จะเปลี่ยนเลยนะ ผมก็จะมาเปลี่ยนตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวเขียนโจทย์ก่อนนะครับ โจทย์ว่ายังไงเขาบอกว่า A ไม่เท่ากับ B นะครับเอาตัวใหญ่เลย A นะครับ ไม่เท่ากับ B โอเคมากกว่า C ครับ ยังไงต่อ ตรงข้ามเครื่องหมายตรงข้ามว่ายังไงนะครับเครื่องหมายตรงข้ามว่ายังไง เดี๋ยวทดไว้ตรงนี้ก่อน เครื่องหมายตรงข้ามก็คือมันจะอ้าปากไปคนละทางนะครับแล้วก็จะมีเครื่องหมายเท่ากับด้วยนะครับ ปึ๊บ โอเคนะครับมีเครื่องหมายเท่ากับด้วยนะครับ แล้วก็C มากกว่าหรือเท่ากับ D นะครับ C มากกว่าหรือเท่ากับ D นะครับ แล้วก็มากกว่า E นะครับนี่ใส่ตัวใหญ่ๆไปเลยนะครับ มากกว่า E นะครับทีนี้เขาถามอะไรข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง B มากกว่า D จริงไหมเราก็มาพิสูจน์นะครับB มากกว่า D จริงไหม1นะครับ1เขาบอกว่า B เนี่ยมากกว่า D จริงไหมนะครับ จริงไหมครับ B มากกว่า D ไหมเราก็มาดู B มากกว่า D ไหมนี่ โอ้ยมากกว่าจริงๆนะครับเพราะ B ไปหา D ได้ B มากกว่า D นะครับ ข้อที่2นะครับ อันนี้ถูกนะครับ A มากกว่า C จริงไหม นะครับ A มากกว่า C จริงไหมเราก็มาดูครับ A ไม่เท่ากับ B B มากกว่า C แปลว่า A มากกว่า C เนี่ยไม่แน่ชัดครับ ไม่แน่ชัดคือสรุปไม่ได้อะเพราะว่าเรารู้แค่ว่า B มากกว่า C แต่เราไม่รู้ว่า A กับ B เป็นยังไงกันนะครับ ไม่แน่ชัดนะครับ ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องเนาะได้แล้วเนาะ มาดูข้อ3ครับข้อ3เขาบอกว่า C เท่ากับ E จริงไหม C เนี่ยมันมากกว่าหรือเท่ากับ D ทีนี้ D เนี่ยมันมากกว่า E แสดงว่า C เนี่ยมันต้องมากกว่า E ครับ โอเคนะครับ C มันต้องมากกว่า E นะครับข้อนี้ก็ผิดนะครับ เพราะ C มันต้องมากกว่า E นะครับเดี๋ยวผมจะไปสอนละเอียดอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของเงื่อนไขสัญลักษณ์นะครับโอเคนะครับไปต่อนะครับ ข้อที่12ครับ ถ้ากาลเกตให้เงินจันวาด10 บาทครับ ทั้งสองคนจะมีเงินเท่ากัน เดี๋ยว เอานี้ออกก่อนนะครับ โอเคถ้ากาลเกตให้เงินจันวาด10 บาททั้งสองคนจะมีเงินเท่ากันนะครับถ้าจันวาดให้เงินกาลเกต20 บาทกาลเกตจะมีเงินเป็น2เท่าของจันวาดนะครับถามว่าจันวาดมีเงินกี่บาทนะครับอันนี้นะครับแทนตัวเลือกไปเลยนะครับถามเงินของใครคนใดคนหนึ่งนะครับแทนตัวเลือกไปเลยนะครับ ใช้วิธีแทนตัวเลือกนะครับช้อยนี้ก็คือเงินของจันวาดนะครับนี่นะครับโอเคเงื่อนไขนะครับมี2เงื่อนไขเงื่อนไขที่1ก็คือจันวาดให้เงินกาลเกต10 บาทเงื่อนไขที่2นะครับ จันวาดให้กาลเกตอันนี้เงื่อนไขที่1นะครับกาลเกตให้เงินจันวาด10 บาทเงื่อนไขที่2จันวาดให้เงินกาลเกต20 บาทนะครับ โอเคแล้วก็แทนไปเลยนะครับในช้อยก็คือเงินของจันวาดนะครับเพราะโจทย์ถามหา นะครับเดี๋ยวผมขอไฮไลท์ตรงนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ มองไม่เห็นนะ ปึ๊บนะครับนี่คือสิ่งที่โจทย์ถามหานะครับเราก็ลองไปแทนลงไปนะครับลองแทนลงไปเลยดูนะครับผมจะสมมุติให้จันวาดมีเงินกี่บาทดีผมสมมุติให้จันวาดมีเงิน30บาทนะครับ จันวาดมีเงิน30บาทให้มันสอดคล้องกับทั้งสองเงื่อนไขนะ30บาทนี่เงินจันวาดนะครับจันวาดมีเงิน30บาทครับ เงื่อนไขแรกเขาบอกว่าถ้ากาลเกตให้จันวาด10บาท ทั้งสองคนจะมีเงินเท่ากันนะครับกาลเกตให้เงินจันวาด10บาททั้งสองคนจะมีเงินเท่ากัน แสดงว่า กาลเกตมากกว่าจันวาด10บาทครับ เงื่อนไขนี้นะครับกาลเกตมากกว่าจันวาด10บาทนะครับ เดี๋ยวผมขอเติมอันนี้ก่อนกาลเกตนะครับมากกว่าจันวาด10บาทนะครับ นี่ใช้สัญลักษณ์แทนคำว่ามากกว่านะครับ กาลเกตมากกว่าจันวาด10บาทนะครับ ทีนี้มาดู ทีนี้กาลเกตเท่าไหร่กาลเกิดนะครับ อันนี้เขียนผิดนะครับกาลเกตนะครับ จันวาด30กาลเกตมากกว่าจันวาด10บาทกาลเกตก็ต้อง40นะครับนี่ไงครับใส่ไปนะครับใส่ไปทีนี้ เงื่อนไขที่2ครับ จันวาดให้เงินกาลเกต20บาท ถ้าจันวาดให้กาลเกต20บาทกาลเกตจะมีเงินเป็น2เท่าของจันวาดครับ มาดูนะว่ามันตรงกับเงื่อนไขที่2ไหมนะครับ จันวาดให้เงินกาลเกต20บาท นะครับ มาดูตรงนี้ครับทีนี้เรารู้ว่ากาลเกตเนี่ย จันวาดให้10บาทนะครับ เขียนเงื่อนไขเล็กๆไปก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นแปลกๆนิดนึงนะครับ นี่ผมเขียนจันวาดผิดเนาะไม่เป็นไรนะครับ ทอลอกลันนะครับ เดี๋ยวแก้ไขตรงนี้ก่อนนะครับ จันวาดให้เท่าไหร่ให้20บาทนะครับ ให้กาลเกตนะมันต้องเพิ่มส่วนของกาลเกตนะครับถ้าจันวาดให้กาลเกต20บาทนะครับกาลเกตก็ต้องเพิ่มเป็น60บาท นี่นะครับ60บาทนะ โอเคนะครับกาลเกตเพิ่มเป็น60บาททีนี้จันวาดมีเท่าไหร่จันวาดก็มี30เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม ทีนี้เขาบอกว่าอะไรจันวาด กาลเกตจะมีเงินเป็น2เท่าของจันวาดจริงไหม นะครับก็มาดูว่าเงินของกาลเกตหลังจากที่ได้มาจากจันวาดแล้วเนี่ยเป็น2เท่าของจันวาดจริงไหมจริงนะครับเป็น2เท่าพอดีนะครับ นี่นะครับมีเงินเป็น2เท่าพอดีนะครับก็เลยใช้วิธีการแทนตัวเลือกนะครับถ้าเราไปใช้สมการมันก็เสียเวลานะครับอันนี้นั่นเป็นข้อสอบกพนะครับ โอเคครับแต่ว่าข้อ1สอดคล้องกับเงื่อนไขนะครับ มาดู ข้อนี้ก็แล้วกันนะครับ ประชากรเมืองกอนะครับมี 6,800 คนทุกๆปีประชากรจะลดลงปีละ120คนนะครับประชากรเมืองขอมี 4,200 คนทุกๆปีประชากรจะเพิ่มขึ้นปีละ80คนนะครับอีกกี่ปีประชากรทั้ง2เมืองถึงจะเท่ากันนะครับข้อนี้ไม่มีสูตรนะครับ เราก็ไล่ไปเลยนะครับไล่คูณไปเลยแต่ถ้าใช้วิธีที่มันเร็วนะครับก็คือให้แทนตัวเลือกนะครับแทนตัวเลือกนะครับเขาถามว่าอีกกี่ปีนะครับตัวเลือกเหล่านี้ก็คือจำนวนปีนะครับเนี่ย พวกนี้คือปีนะ พวกนี้คือจำนวนปีนะครับ โอเคผมก็ลองสมมุติดูมันจะกี่ปีนะเอาลองสมมุติเป็น11 ปีก็แล้วกันนะครับ ลองสมมุติเป็น11ปีนะครับผมจะสมมุติ11ปีนะครับ ผมก็เขียนมาเมืองกอเริ่มที่ 6,800 ใช่ไหมครับมี 6,800 คนเมืองขอมี 4,200 คนนะครับ เมืองกอจะลดลงส่วนเมืองขอจะเพิ่มขึ้นนะเมืองกอเนี่ย 6,800 ลดลงปีละ120 คนสมมุติว่า11ปีจะลดลงกี่คน นะครับ11ปีจะลดลงกี่คนนะครับ ลดลงปีละ120คนนะครับ11ปีจะเหลือกี่คนนะครับ11ปีจะลดเท่าไหร่นี่120คูณ11นะครับ12 11 12เป็น132นะครับ ลด103ลด 1,320 คนครับ โอเคนะครับ11ปีเนี่ยเมืองกอจะลด 1,320 คนเกิดจากอะไรเกิดจากเอา11คูณ120นะครับ เนี่ย11ปีลดปีละ120คนก็เอาคูณกันนะครับมันก็จะได้เป็น 1,320 นะครับก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ ต่อมาครับเมืองขอครับ สมมุติว่าลด11ปีสมมุติว่าผ่านไป11ปีนะครับเมืองขอเพิ่มขึ้นปีละ80คนถามว่าเพิ่มเท่าไหร่นะครับเราก็11คูณ80 11ปีเพิ่มขึ้นปีละ80คน11คูณ80เป็นเท่าไหร่880ครับแสดงว่ามีประชากรเพิ่มขึ้น880คน นะครับเราก็แทนลงไป เพิ่ม880คนนะครับดูวิธีการดีๆนะครับคือทำแบบนี้แทนตัวเลือกมันจะเร็วนะครับเร็วกว่าที่เราไปไล่เอาอีกนะครับ โอเคทีนี้เขาบอกว่า อีกกี่ปีประชากรทั้งสองเมืองถึงจะเท่ากันนะครับ อีกกี่ปีถึงจะเท่ากันนะครับ นี่คือเป้าหมายที่เขาถามหานะครับ โจทย์ถามนะครับอีกกี่ปีถึงจะเท่ากันนะครับเท่ากันไหมตอนนี้เมืองกอมีเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ จำนวนนะครับ จำนวนนะครับเมืองกอมีเท่าไหร่นี่เมืองกอมีเท่าไหร่ 6,800 นะครับ 6,800 นะครับ ลบกับ 1,320 นะครับ ได้เท่าไหร่ มันก็จะได้800ลบ320นะครับมันก็จะเหลือ480นะครับ480บวกอีก 5,000 ก็จะเหลือ อันนี้ 5,480 นะครับอันนี้จาก 4,200 นะครับเพิ่มมา880นะครับ880นะครับมันก็จะได้เท่าไหร่ 4,200 นะครับ880อันนี้ก็จะได้ 1,080 1,080บวก 4,000 ก็จะได้เป็น 5,080 นะครับ 5,080 เอามันไม่เท่ากันนะครับมันไม่เท่ากัน แทนแล้วมันต้องได้เท่ากันนะครับ ไม่เท่ากันเราก็ลบออกแบบนี้นะครับ แต่มันจะเร็วกว่านี้อยู่นะครับถ้าเรา ไปทำในข้อสอบจริงๆนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอ ใส่กรอบตรงนี้ไว้ก่อนนะครับให้มันเห็นชัดเจนนะครับ อันนี้คือจำนวนจริงๆนะครับนี่ ปึ๊บ โอเค คัดลอก อ่ะมาแทนใหม่นะครับแสดงว่า11ปีนี้ไม่ได้นะต้องแทนเป็น13ปีแล้วนะครับ11ปีไม่ได้นะครับลองแทนเป็น13ปีดูนะครับ ชึบ11ปีไม่ได้นะครับก็กาออกนะครับไม่ได้กาออกไม่ได้นะลองแทนเป็น13ปีดูนะครับ13ปีนี้จะได้นะครับเพราะ13คือคำตอบนะครับ โอเค13ปีครับ เมืองกอมี 6,800 คนลดลงปีละ120 13ปีลดกี่คนนะครับเราก็เอา13ไปคูณ120นะครับ13คูณ12ไปเท่าไหร่นี่13บวก2เป็น15 3 2เป็น6มันจะลดลง 1,560 คนนะครับ แล้วก็ไปใส่เลยลดลง 1,560 คนนะครับ ทีนี้มาดูเมืองกอเขียนเมืองกอให้จบก่อนเนาะ นะครับ ลดลงเนี่ยเมืองกอเนี่ย13ปีลดลง 1,560 คนนะครับถามว่ามีจำนวนเท่าไหร่13ปีมีจำนวนเท่าไหร่นะครับ เราก็เอา 6,800 ครับ เอา 6,800 นะครับ มาลบ 1,560 นะครับมันก็จะได้เท่าไหร่ นะครับ เหลือ 5,800 ลบ 560 นะครับก็จะเหลือ240นะครับก็จะกลายเป็น 5,240 คนนั่นเองนะครับ แล้วก็ใส่ไว้ทีนี้มาดูเมืองขอครับเมืองขอเดิมทีมี 4,200 คนนะครับลดเพิ่มขึ้นปีละ80 13 ปีก็13มาคูณ80ครับได้เท่าไหร่นี่13คูณ80 80เป็น80 83 24นะครับก็ได้เป็น104นะครับ104ใส่0เข้าไปก็จะกลายเป็น 1,004 คนนะครับ เพิ่ม 1,040 คนนะครับ เราก็มาบวกกันนะครับ อันนี้ก็จะเอา 4,200 นะครับปุ๊บ บวกกับ 1,040 คนนะครับนี่ ได้เท่ากันไหมนะครับเราลองไปแทนดูนะครับ เดี๋ยวขอเขียนเลขสูตรดีๆหน่อยนะครับปุ๊บนี่นะครับ เท่ากันไหมนะครับ เท่ากันพอดีเลยครับก็จะได้เป็น 5,240 นะครับ 5,240 คนนั่นเองนะครับถูกต้องไหมนะครับ โอเคครับเท่ากันนะครับ เท่ากันแล้วนะครับอันนี้เท่ากันแล้วนะครับนี่ นะครับดังนั้นตอบ13ปีนั่นเองนะครับอันนี้คือวิธีคิดอีกแบบนะครับหรือว่าคุณครูจะคิดไล่ไปเรื่อยๆก็ได้ครับค่อยๆไล่ไปค่อยๆไล่ไปนะครับไม่มีสูตรตายตัวนะครับข้อนี้ ต่อมาครับ ถ้าแจกหนังสือให้โรงเรียนนะครับอันนี้ข้อสุดท้ายนะครับถ้าแจกหนังสือให้โรงเรียนโรงเรียนละ1เล่ม จะเหลือหนังสืออยู่6เล่มถ้าแจกให้โรงเรียนโรงเรียนละ2เล่มจะเหลือ จะมีหนังสืออยู่จะเอาใหม่นะครับถ้าแจกหนังสือให้โรงเรียนโรงเรียนละเล่มเนี่ยจะเหลือหนังสืออยู่6เล่ม แต่เราไม่รู้ว่ามีกี่โรงเรียนนะถ้าแจกหนังสือให้โรงเรียน โรงเรียนละ2เล่มจะไม่พอมันจะเหลืออยู่5โรงเรียนที่ไม่ได้หนังสือนะครับ จงหาว่ามีหนังสือทั้งหมดกี่เล่มนะครับ แทนตัวเลือกไปเลยนะครับหนังสือทั้งหมด นะครับ ก็จะมีมันจะแจกให้2อย่างนะ1ถ้าแจกให้โรงเรียนละเล่มจะเหลือ6เล่ม มี2เงื่อนไขเงื่อนไขที่1นะครับแจกให้โรงเรียนละเล่มจะเหลือ6เล่มแจกให้โรงเรียนละ2เล่มจะขาดอยู่5โรงที่ไม่ได้หนังสือนะครับนี่เงื่อนไขที่2ให้มันตรงนะครับเขาถามว่ามีหนังสือกี่เล่มโอ้ยแทนตัวเลือกไปเลยครับ แนะนำว่าอย่าไปแก้สมการ นะครับ โอเคแทนตัวเลือกไปเลยผมก็จะลองแทนเป็น20ผมยังไม่แทนนะครับ เดี๋ยวแทนเป็นตัวอื่นก่อนนะเอาแทนเป็น22ก่อนสมมุติว่ามีหนังสือ22เล่ม เอ๊ะ20ไม่ได้ไหมลองแทน20ดูไหม สมมุติว่ามีหนังสือ20เล่มนะครับแทนไปเลยนะครับ มีหนังสือ20เล่มแล้วก็แทนไปปุ๊บ แจกให้โรงเรียน แจกให้โรงเรียนละเล่ม20เล่มนะแจกให้โรงเรียนละเล่ม นะครับ เหลือ6เล่ม แจกให้โรงเรียนละเล่ม เหลือ6เล่ม ถามว่ามีกี่โรงเรียน ถ้าแจกให้โรงเรียนละเล่มเหลือ6เล่มนะครับ มันจะมีอยู่ อันนี้ต้องเขียนหน่วยว่าโรงเรียนไปด้วยนะครับ นี่ มันจะมีอยู่กี่โรงเรียนนะครับมันจะมีอยู่14ครับ14โรงเรียนมันถึงจะเหลือ6เล่ม นะครับ เราได้แล้วนะมันมี14โรงเรียนนะครับจำนวนโรงเรียนต้องเท่ากันนะครับ14โรงเรียนนะครับทีนี้ถ้าแจกให้โรงเรียนละ2เล่ม จะขาดอยู่5เล่ม ถ้ามันมี14โรงเรียนใช่ไหม แจกให้โรงเรียนละ2เล่ม ก็คือได้10โรงเรียนเพราะมี20เล่ม10โรงเรียนมัน จะขาดมันจะเหลืออยู่4โรงเรียนนะครับ มันจะเหลืออยู่4โรงเรียน เท่ากันไหมนะครับอ๋อเดี๋ยว ให้เราใส่เป็น14ลอเหมือนกันนะครับเรารู้ว่าโรงเรียน14โรงเรียนแล้วนะครับ มาดูเงื่อนไขที่2ครับ ถ้าแจกให้โรงเรียนละ2เล่มจะขาดอยู่5เล่มมี20เล่ม แจกให้โรงเรียนละ2มี14โรงนะครับ มันก็จะได้ไป10โรงเหลือ4โรงมันต้องขาดอยู่4โรงนะครับจริงไหมไม่จริงนะครับไม่จริงนะครับ เดี๋ยวผมขอลบช่องตรงนี้ออกนะครับเดี๋ยวคุณครูจะงงนะครับไม่เอาก็ได้นะครับไม่เอาดีกว่านะครับก็คือตอนแรกเนี่ย มีหนังสืออยู่6เล่มมีหนังสือ20เล่มนะครับแจกให้โรงเรียนละเล่มมันเหลือ6เล่มแสดงว่ามี14โรงทีนี้14โรงเนี้ย ต่อมาเปลี่ยนใหม่แจกโรงเรียนละ2เล่มแจกได้10โรงมันต้องขาดอยู่4โรงมันไม่สอดคล้องกับเงื่อนไขที่2นะครับโอเคเอาแบบนี้ดีกว่าเนาะนะครับถึงจะเข้าใจง่าย โอเคนะครับ ต่อไปนะครับต่อไป ลองแทนเป็น21เล่มดูนะครับ20ไม่ได้นะลองแทนเป็น21นะครับ ผมก็แทนใหม่นะครับแทนเป็น21ดีกว่านะครับอันนี้แทนง่ายๆนะครับแทนง่ายๆขึ้นอยู่กับว่าเราจะออกแบบนะครับเราต้องฝึกบ่อยๆแล้วเราจะเห็นว่าเราออกแบบแบบไหนได้นะครับวิธีการแทนนะครับ มีหนังสือทั้งหมดเท่าไหร่ มีหนังสือทั้งหมด21เล่มครับ แจกให้โรงเรียนละเล่มมันจะเหลือ6เล่มแสดงว่ามีโรงเรียนอยู่5โรงครับ15โรงนะครับมันถึงจะเหลือ6เล่มทีนี้ถ้าแจกโรงเรียนละ2เล่มเนี่ย ถ้าแจกโรงเรียนละ2เล่มนะมันจะไม่ลงตัวใช่ไหม มันจะเหลือเศษ1เล่ม คือโรงเรียนหนึ่งมันจะได้1เล่มเนี่ยมันไม่ลงตัวไม่สอดคล้องเงื่อนไขครับอีก4โรงจะไม่ได้ แต่โรงหนึ่งอ่ะมันได้ไม่ครบอยู่5โรงแต่1ใน5โรงนั้นมีโรงหนึ่งที่ได้1เล่มมันไม่สอดคล้องเงื่อนไขครับตัดทิ้งเลยนะครับ โอเคสมมุติว่ามี22เล่มนะครับอันนี้ตัดออกนะ22เล่มนะครับ สมมุติว่ามี22เล่มนะครับ แจก โรงเรียนแจกโรงเรียนละเล่มเหลือ6เล่มแสดงว่ามีอยู่16โรงเรียนครับ มีอยู่16โรงเรียนนะมันถึงจะเหลือ6เล่มนะครับต่อมาครับ ต่อมาเขาบอกว่าแจก โรงเรียนละ2เล่มได้กี่โรงนี่ได้11โรงครับ เหลืออีกกี่โรงทั้งหมดมี16โรงแจกโรงเรียนละ2เล่มได้11โรงเพราะมีหนังสือ22เล่มแจกโรงเรียนละ2เล่มได้11โรงเหลืออีกกี่โรง เหลืออีก5โรงพอดีครับ เหลืออีก5โรงพอดีที่ยังไม่ได้หนังสือนะครับดังนั้น22นี่แหละคือคำตอบเรานะครับเพราะมันสอดคล้องทั้ง2เงื่อนไขนะครับดังนั้นกาข้อที่3เลยนะครับอันนี้คือวิธีคิดอีกแบบหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ วิธีคิดแปลกๆนะผมไม่ค่อยเน้นหลักการเท่าไหร่นะครับ